สวัสดีครับสถานการณ์ของยูเครนในตอนนี้เหมือนถูกแขวนไว้แอดมินบอกแล้วว่าจะสู้ต้องรู้กติกาด้วยแอดมินวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าการบุกภูมิภาคคุสเป็นจุดเปลี่ยนของยูเครนจากที่ยากอยู่แล้วกลายเป็นยากขึ้นอีกแอดมินตั้งใจวิเคราะห์ให้ผู้ชมฟังโดยเฉพาะกองเชียร์ยูเครนว่าการบุกรัสเซียมันไม่ใช่เรื่องดีแม้ว่าแอดมินจะอยู่ข้างยูเครนแต่ว่าการบุกคุสแอดมินมองว่าเป็นการมุทะลุว่ากันด้วยเหตุผลความจริงแน่นอนว่ากองเชียร์ยูเครนอาจจะไม่พอใจแล้วดูตอนนี้เป็นอย่างไรเหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ไหมแอดมินไม่มาอวยยูเครนแบบไม่ดูความจริงข้อจำกัดกติกาแอดมินเป็นคนแรกและก็น่าจะเป็นคนเดียวที่เอามาเล่าให้ผู้ชมฟังในขณะที่คนอื่นสร้างความตื่นเต้นไม่มารู้กติกาตรงนี้สิ่งที่แอดมินกังวลคือยูเครนเปิดศึกสองทางเลือกเอากำลังไปบุกคุสหวังให้ตะวันตกตามน้ำช่วยเสนอแผนแห่งชัยชนะซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเลยว่าไม่มีใครเอาด้วยกับยูเครนในเรื่องนี้และมันก็เป็นแบบนั้นมันก็วิเคราะห์ได้แบบง่ายๆเพราะว่ามันมีกติกาอยู่มีผู้ชมคอมเมนต์มาว่าแอดมินว่าอย่ามาฉลาดกว่าประธานาธิบดีของยูเครนแอดมินจะตอกย้ำเลยว่าแล้วเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ถ้าไม่รู้แอดมินจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น การแบ่งกำลังไปรบสองทางซึ่งยูเครนมีกำลังน้อยกว่าอยู่แล้วมันผิดตำราการรบแอดมินเล่าให้ฟังว่าขนาดอิสราเอลมียุทโธปกรณ์เหนือกว่าฮามาสฮิซบอลเลาะห์ยังไม่เปิดศึกสองทางจัดการไปทีละด้านแล้วยูเครนด้อยกว่ารัสเซียไปเปิดศึกสองทางตอนนี้ยูเครนเสียพื้นที่ทางภาคตะวันออกไปเรื่อยเพราะว่าแบ่งกำลังไปบุกคุสในขณะที่กำลังในคุสไปต่อไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวกำลังของยูเครนที่เอาไปขาดการติดต่อไปแล้วประมาณ 30,000 นายมันเสียหายเอาตรงๆคือพังเพราะความมุทะลุไม่รู้กติกาตอนแรกมีคนบอกว่าสหรัฐจะส่งจาซึมให้กับยูเครนอังกฤษจะส่งสตอมแชโดว์ให้ไปบุกรัสเซียซึ่งแอดมินวิเคราะห์ไปเลยว่าไม่ได้พูดเอามันอย่างเดียวไม่รู้กติกาแล้วมันก็จริงๆนะครับมันไม่ได้แอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่าให้ยูเครนกลับมาเพราะว่าอยู่ในคุสต่อไม่ได้อะไรรอโดนล้อมปราบอย่างเดียว แอดมินอธิบายเหตุผลและไม่เห็นด้วยที่ยูเครนบุกคุสมาตั้งแต่แรกมีคนว่าแอดมินมากมายวันนี้ตอนนี้คงเห็นอะไรชัดเจนขึ้นว่าเหตุผลของแอดมินมันฟังขึ้นไหมเอาตามจริงนะครับล่าสุดเกิดอะไรขึ้นยูเครนเสนอแผนแห่งชัยชนะแน่นอนว่าไม่สำเร็จไม่แปลกอะไรยูเครนขอเข้าเนโต้ทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยซึ่งกติกามันทำไม่ได้แอดมินอธิบายไปแล้วตอนนี้เนโต้ก็เสียงแตกอย่างหนักสุดท้ายหลักการต้องมาก่อนยูเครนคงเข้าเนโต้ไม่ได้แอดมินอธิบายอีกครั้งเนโต้จะไม่รับประเทศที่กำลังมีสงครามเข้าเป็นสมาชิกและก่อนหน้านั้นที่ไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้เพราะว่าเศรษฐกิจการเมืองไม่มีเสถียรภาพไม่เข้าเกณฑ์ที่เนโต้จะรับได้หลายคนไม่เข้าใจที่มาที่ไปของยูเครนเพิ่งมาดูตอนเกิดสงครามกับรัสเซียแล้วก็เกิดความเห็นใจ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจคือเป็นประเทศห่างไกลฐานะไม่ดีคอร์รัปชันเยอะการเมืองกลับไปกลับมาไว้ใจไม่ได้นั่นคือสาเหตุที่เยอรมันคัดค้านการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตยิ่งตอนนี้ก็ยิ่งยากเพราะถ้ารับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตปุ๊บต้องรบกับรัสเซียปั๊บสมาชิกคนอื่นก็ไม่โอเค ยูเครนบอกว่าถ้าเนโตไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกยูเครนจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์มันพูดง่ายแต่มันเป็นการพูดไม่คิดเอาแต่อารมณ์เอาตรงๆคือไม่ฟังเหตุผลเห็นแก่ตัวไม่ดูกติกาอธิบายเพิ่มเติมเมื่อครั้งที่เป็นโซเวียตอาวุธนิวเคลียร์ที่อยู่ในยูเครนมีหัวรบเชิงยุทธศาสตร์หมายถึงลูกใหญ่ประมาณ 1,900 ลูกและยุทธวิธีลูกเล็ก 2,650 ถึง 4,200 ลูกส่วนมากใช้การไม่ได้ก่อนที่จะมีการปลดนิวเคลียร์และก็มีสัญญาบูดาเปสต์หลายคนพูดว่าถ้าไม่ปลดนิวเคลียร์ยูเครนรัสเซียไม่กล้าบุกแน่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันใช้การไม่ได้ยูเครนไม่มีงบดูแลและที่รัสเซียมีหัวรบเยอะๆก็รวมหัวรบของยูเครนไปด้วยและมันใช้การไม่ได้เป็นส่วนมากที่บอกว่ารัสเซียมีหัวรบ 6,000 ถึง 7,000 หัวรบจริงๆแล้วใช้การได้น้อยมากและเทคโนโลยีสมัยก่อนมันไม่ได้ทันสมัยมันไม่มีประสิทธิภาพมากนักการที่ยูเครนบอกว่าจะพัฒนานิวเคลียร์หากว่าไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกของเนโตจะทำอย่างไรล่ะครับเอาเงินมาจากไหนเทคโนโลยีมาจากไหนลำพังโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในยูเครน IAEA ต้องส่งคนไปดูแลไปดูให้ยูเครนไม่มีผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้น ถ้าให้ยูเครนดูแลเองก็จะเป็นเหมือนกับโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลที่เกิดเหตุเสียหายใหญ่ร้ายแรงแล้วประธานาธิบดีของยูเครนบอกว่าจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ก็พูดไปเรื่อยจริงๆถ้ายูเครนพัฒนานิวเคลียร์ก็จะโดนคว่ำบาตรเหมือนกับเกาหลีเหนือรับได้ไหมถ้าใครติดตามแอดมินมาจะรู้ว่าแอดมินวิเคราะห์จุดจบของสงครามยูเครนไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าสงครามจะจบลงด้วยการเจรจาและยูเครนต้องเสียดินแดนให้กับรัสเซียบางส่วนส่วนคนอื่นไปไกลแล้วสงครามโลกบ้างสงครามใหญ่บ้างแล้วใครจะมารบเพื่อยูเครนขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องมาถึงวันนี้คงชัดเจนขึ้นแล้วตามข้อมูลตามความจริงกติกาที่มีอยู่รัสเซียเป็นคนผิดและสหรัฐกับอังกฤษเข้ามาช่วยเหลือยูเครนตามสนธิสัญญาในการป้องกันตัวเองเท่านั้นแต่ว่าจะให้ไปหักกับรัสเซียมันทำไม่ได้สหรัฐหวังให้ยูเครนยันไว้ในพื้นที่เพื่อเจรจามาตั้งแต่แรกแอดมินหวังว่าผู้ชมจะเข้าใจที่มาที่ไปมากขึ้นและเข้าใจว่าทำไมยูเครนบุกรัสเซียไม่ได้แต่หลายประเทศยังส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนมีข่าวว่าเนเธอร์แลนด์อนุญาตให้ยูเครนใช้ F16 ในการโจมตีเขตรัสเซียได้แอดมินเช็คข่าวแล้วเป็นความเห็นส่วนตัวของรัฐมนตรีกลาโหมของเนเธอร์แลนด์ว่ามันน่าจะทำได้แต่ว่าการอนุมัติมันขึ้นอยู่กับสหรัฐไม่ได้อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ ตอนนี้ยูเครนแค่กลับมาสู้ในประเทศรอประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐเป็นสงครามประจำถิ่นเหมือนที่แอดมินบอกไว้แต่แรกใครจะได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐก็ช่างต้องเจรจาอยู่แล้วตอนนี้ก็ชิงความได้เปรียบในพื้นที่ยูเครนยังมีโอกาสก็ดูที่กำลังทางอากาศส่วนรัสเซียก็พยายามสู้ทางอากาศเพราะรู้ดีว่าถ้ายูเครนได้ F16 เพิ่มถ้ารัสเซียไม่มีเครื่องบินมาสู้รัสเซียก็จะเสียเปรียบแอดมินก็แซวกองเชียร์รัสเซียบ่อยๆมันเป็นแผลในใจว่าเครื่องบินมหาเทพของรัสเซียไม่สมราคาในการรบจริงมิก 29 รัสเซียไม่ใช้นะครับsu 27 ใช้น้อยเพราะว่า airframe เหลือน้อยแล้วsu 30 มหาเทพขายฝัน multirole หลายบทบาทก็ไม่ได้เรื่องใช้น้อยsu 34 ใช้เยอะเสียเยอะsu 35 ใช้น้อยเสียน้อยเพราะว่ามีน้อยsu 25 รับหน้าตลอดนะครับ มันเหลือแต่su 57 ที่กองเชียร์คาดหวังให้มากู้หน้าไม่มีข่าวก็พยายามออกข่าวไม่ให้เงียบจินตนาการว่าsu 57 มาโจมตียูเครนแล้วแต่ว่าไม่มีใครเห็นล่าสุดมีข่าวsu 57 โจมตีเมืองโอเดสซาของยูเครนจากสำนักข่าวบัลแกเรียซึ่งความน่าเชื่อถือก็มีน้อยเป็นบล็อกเกอร์ที่เชียร์รัสเซียไม่ใช่สำนักข่าวใหญ่เรื่องเกิดจากมีภาพของsu 57 ติดตั้งขีปนาวุธร่อน KH-59 2 ลูกไว้นอกลำตัวคงเป็นภาพที่ถ่ายได้ในรัสเซียเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ซึ่งการติดขีปนาวุธนอกลำตัวแบบนี้ทำเป็นประจำอยู่แล้วในการซ้อมก็เพื่อทดสอบ KH-59 เป็นขีปนาวุธรุ่นเก่าแล้วมีคำถามว่าเอาsu 57 มาใช้อาวุธรุ่นเก่าทำไมแต่ว่าปกติรัสเซียก็ใช้อาวุธรุ่นเก่าอยู่แล้วsu 57 จะใช้อาวุธรุ่นเก่ามันก็ไม่แปลกสรุปก็ไม่ได้บอกว่าsu 57 แบก KH-59 ไปโจมตียูเครนแต่ว่ามีภาพของsu 57 ติด KH-59 แต่ว่าบังเอิญยูเครนสามารถสกัดขีปนาวุธ Kh-69 ของรัสเซียได้เป็นครั้งแรกในโอเดสซาวันที่ 19 ตุลาคม Kh-69 มีพิสัยประมาณ 400 กิโลเมตรซึ่งไม่รู้ว่าปล่อยมาจากไหนมันก็ถูกโยงกับsu 57 ที่มีภาพแบกขีปนาวุธนอกลำตัวพอดีก็คิดไปว่าsu 57 เป็นคนโจมตีจากกองเชียร์ของรัสเซียเพราะคาดหวังกับsu 57 อยู่แล้วแต่ว่าสื่อหลักของรัสเซียไม่ได้รายงานในเรื่องนี้เป็นแค่ข้อสงสัยจากบล็อกเกอร์ตัวเล็กตัวน้อยจากต่างประเทศ Kh-69 สามารถใช้ได้ในsu 30 su 34 su 35 ไม่จำเป็นต้องเป็นsu 57 และโอเดสซาเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองเรือทะเลดำแถวนั้นก็จะประจำการsu 27 เอาไว้ขับไล่su 30 โจมตีผิวน้ำหรือว่าโจมตีภาคพื้นไม่มีsu 57 ประจำการsu 30 เป็นไปได้มากกว่านะครับไม่มีความชัดเจนออกมาเพราะว่ามีภาพsu 57 แบก Kh-59 แต่ว่ายูเครนสกัดได้เป็น Kh-69 แค่สงสัยเท่านั้นแต่ว่าด้วยความคิดถึงsu 57 เอาหน่อยก็ยังดี แต่จริงๆแล้วรัสเซียลำบากในการใช้งาน SU-57 ไม่พร้อมก็เลยไม่เสี่ยง ถ้า SU-57 พร้อมรบ รัสเซียส่งมายูเครนนานแล้ว จะปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในความลำบากทำไม ไม่มีหรอกครับ รัสเซียตั้งใจยื้อสงคราม จะจบแต่ว่ามันจบไม่ได้มากกว่านะครับ